เ็นมของ The first game of the season and I guess สมุทรปราการซิ What do you expect for this game? เนี่ย Number one we hope we win yeah and I think we have a old fighting with the สมุทรปราการ so they go hook for us the lie to us so and now we see again we come up and they go down so now we will win we hope so ก็ทางด้านของนี่เขาถามก็ตอบถึงเรื่องของเกมแรกนะครับที่เจอพัทยาที่เจอกับสมุทรปราการก็ พูดถึงว่าเกมนี้ก็หวังที่จะชนะนะหวังที่จะขึ้นจากฝูงด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้เจอกับป,ปราการซึ่งรู้กันดีว่าแหมเป็นเหมือนคู่แข่งเป็นเหมือนคู่กัดกันก็หวังว่าจะเอาชนะได้เพื่อแฟนตรงนี้เหมือนกันโอเค The second question uh, for for Pattaya they are the newly promoted what do we expect for this season for the goals for this season เนี่ย number one we want that we stay in the second league but Our dream is to come back to the first league. Yeah? This this what they get us for fi before five years. We want back. Pattaya is a really nice city. It's an international city. We have people from around the world, and it's a completely friendly city. Many people think Pattaya is not beautiful, but you must know about Pattaya. You must see around of Pattaya. You can do everything here. It's really nice for foreigners and for Thais. คาดหวังมากแค่ไหนกับปีนี้ของพัทยาก็แน่นอนว่าด้วยความที่เขาเป็นทีมน้องใหม่นะครับก็ั้งใจว่าก็หวังที่จะเลื่อนชัเหมือนกันหวังที่จะไปได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็มองว่าเมืองพัทยาเองก็ถือว่ามีแพชั่นมีความสวยงามมีความหลากหลายของผู้คนแต่ละเชื้อชาติซึ่งมันสร้างเอกลักษณ์สร้างหลายอย่างให้กับเมืองนี้นครับโอเค the last one ันอ่าแค่ค o ณเ a สแ a ่คุณอ่าค u ณต้ t งการจะพูดสัมผั t กับผู a เล่นและสตาร์โค้ชวิสิ่งรันร n นรันและทำหนึ่งมัวร์กอล์ส์ในอัลซ่ i s so easy in football. No, it's not easy. We understand it's really hard and it's long fighting, but we promote him. t h good one on p a t a y a United is really mixed with Thai and foreigner from around the world. This is p a t a y a ก็พูดถึงก็กล่าวถึงผู้เล่นนะครับบอกถึงบอกผ่านถึงผู้เลยนทางนี้เลยกันว่าก็อยากให้ทุกคนวิ่งให้เต็มที่สู้เต็มที่ทำประตูให้เยอะๆที่ที่จะเนเท่าีจะเป็นไปได้แล้วก็หวังที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ต่อเนื่องนะครับในส่วนนี้ครับผม thank you so much ขอบคุณครับ There we go.